อุ้ย อุ้ยหนัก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  หนักอือหือไซโลไซโลเพื่อนอืม อุ้ยไม่ได้พูดเล่นนะ หนักนะเนี่ยหนักจริงๆ เฮ้ย โอ้โห นี่ไงว่าแล้วหนักๆขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน อ้าวนี่ไงปลาเข้าเพื่อนนะ ดึงละไหม ลุย เอาแล้วเอาแล้วนี่มา ปลากดแน่นอนฮะ อู้ใช้ได้นะ ใช้ได้มีน้ำหนักกันเพื่อน นี่โอ้โหโอ้โห ดึงแรงมาขึ้นมาดูเลยเพื่อนนะนะ สามตัวแล้วกันนะดึงขนาดนี้เนี่ยนะ เบ็ดติดเบ็ดติด เฮ้ยไม่ต้องวัด เข้าแน่นอน อ้าวนั่นไงปลาเข้าเพื่อนนะ ดึงละไหม ลุย เอาแล้วเอาแล้วนี่มา ปลากดแน่นอนฮะ อู้ใช้ได้นะ ใช้ได้มีน้ำหนักกันเพื่อน มาละเห็นตัวแล้วครับ มาเลยเอ่ย นี่ไงนะ ปลากดนะครับ ปลากดตัวเล็ก <laughs> โอ้โห เราก็ว่ามีน้ำหนักนะน้ำหนักเบา <laughs> นะ มาแล้วนะครับปลากดตัวเล็กของเรานะครับนี่ ตัวที่เราตามหานะถึงจะตัวเล็กแต่ก็ มีตัวนะครับนี่ไง อ้าวซาบิกิปลาเข้าเพื่อนนะนี่นะ โอ้โหโอ้โห ดึงใหญ่เลย ดูกันหน่อยที่ปลาอะไร อาการแบบนี้น่าจะปลาจวดครับเพราะว่า เบ็ดมันตัวเล็กครับ ตรงนี้นี่หวังปลาจวดดูดิ กี่ตัวเนี่ย โห มาเลยเพื่อนดูดิดู โอ้ก็เจ๋งอ่ะ สามตัวนะ สามตัวเป็นข้างตะเภาหมดเลยนะ โอ้โห เออเล่นซาบิกิดีกว่าสนุกกว่าเยอะเลย นะ ทีเดียวสามแต้มครับ อ่ะไปปลดก่อนปลดก่อนอู้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาตีซาบิกิกันต่อนะ หลังจากที่เมื่อกี้นี่ทำผลงานได้ดีนะครับ ทีเดียวสามแต้ม เดี๋ยวนะสายมันยาวมากมันตียากนิดนึง อ่ะนี่นะเดี๋ยวต้องใช้วงสวิงนิดหนึ่งครับ นี่หาตรงนี้แหละ นี่ตั้งไว้ตรงนี้ครับ อ่ะ รอดูปลายกระดกอย่างเดียว ให้ดูเพื่อนนะปลาเข้าแล้วนะ เนี่ย ปลายคันกระดิกแล้วนะครับนะเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนนะเพราะว่าเรามีเบ็ดตั้งแปดตัว <laughs> ปล่อยไว้ก่อน โอ้โห วันนี้ แดดดีนะบรรยากาศดี พาเพื่อนๆเดินดูวิวโดยรอบก่อน นี่ส่วนคันใหญ่เนี่ยผมตีทิ้งไว้อย่างนี้นะ ตีทิ้งไว้เลยเพราะว่าเหยื่อน่าจะหมดแล้วครับมันชอบแอบมากินตอนไหนก็ไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้นี่ ปลายคันนี่ สั่นไม่หยุดเลยครับ เห็นไหมน่ะเห็นไหม <laughs> อ่าเดี๋ยวค่อยมาลุ้นนะว่ารอบนี้เนี่ยจะเข้ากี่ตัวนะครับ ซาบิกินะอึ๊บ นี่นะครับ นะ โอ้โหดิ้นดิ้นนะผมใช้คัน ยู แอล นะแม่นะคัน ยู แอล นะ สาม สามขีดแปดอุ้ย อุ้ยหนัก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  หนักอือหือไซโลไซโลเพื่อนอืม อุ้ยไม่ได้พูดเล่นนะ หนักนะเนี่ยหนักจริงๆ เฮ้ย โอ้โห นี่ไงว่าแล้วหนักๆขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน โอ้ยตะกับตะกับ ได้ปลาตะกับตัวใหญ่เพื่อนๆนี่ โอ้โห นี่ ว่าแล้วทำไมมันหนักๆนะ นี่ คัน ยู แอล เนี่ยปลายมันอ่อนนะ ดู ดูปลาตะกาบบอลเพื่อนนะนี่นะออกมาดูแดดนะได้ชัดๆโห แจ๋วเลย อู้ ฮ่าฮ่ามีผลงานแล้วครับนะวันนี้ นี่ ต้มเค็มนะต้มเค็มปลาตะกับนะแล้วก็พ่วงมากับ คางตะเภานะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาตี สาบิกิกันต่อเพื่อนนะนี่ดูนะ สายมันยาวแบบนี้เลย ต้องเผื่อ วงสวิงนิดนึงครับ อ่าโอเค อ่าตึงแล้วนะ ต้องเอาให้ตึงตั้งให้ตึงนะครับไอตัวระยะของ ซาบิกิกับตะกั่วเนี่ยมันจะได้เป็นแนวเส้นตรงไปนะแล้วเบ็ดมันก็จะกลายเป็นเบ็ดลาวไปนะเพื่อนนะเบ็ดก็มีอยู่แปดตัวนะ อ่าเดี๋ยวมาลุ้นรอบนี้นะ จะเป็นยังไง กระดิ่งสั่นเพื่อนนะเหมือน เหมือนปลาเข้าหรือเปล่านะเดี๋ยวรอดูสักหน่อยนะครับ รอดูสักหน่อย แต่มันสั่นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับนะเพราะลมมันลมมันแรงนะดูยากครับ คือถ้าไม่ดึงแรงๆเลยเนี่ย เดายากครับบางที พอคันขึ้นมานี่ก็เหยื่อก็หายหมดแล้วครับ นี่ผมปิดเบรกไว้นะผมไม่ได้เปิดเพราะว่า โอกาสเจอปลาตัวใหญ่ๆลากคันลงน้ำนี่น่าน่าจะยากครับ นะแต่ว่าถ้าไซส์พอแบบว่าสัก สี่ห้าขีดอะไรเงี้ย ยังมีโอกาสเจอได้นะครับเพราะปรากฏบางทีที่เจอนี่ก็สามสี่ขีดนะเกือบครึ่งโลนะครับที่เคยเจอตัวใหญ่ๆนะครับนะ แล้วก็ปลาดุกทะเลก็มีนะแต่ว่ายังไม่เคยเจอไซส์มัน ไซส์โลเงี้ยยังไม่เจอนะครับนะ ปิดเบรกไว้เลยครับนะไม่เปิดหรอก อยากลากก็ลากไปเลยอยากเจอของใหญ่ <laughs> นี่นะ ดึงเอาดึงเอาเลยครับนะ มีปลาเข้าแน่นอนนะครับตอนนี้นะ แต่ต้องดูจากการดึงนะว่ามัน มันถี่หรือว่ามัน มันแรงหรือเปล่านะครับผมเดาตรงนี้น่าจะมีอย่างน้อยประมาณสัก สองตัวนะครับน่าจะเป็นข้างตะเภาตัวเล็กนะครับเพราะว่า มันไม่ถี่แล้วก็ ความแรงในการดึงเนี่ยยังยังไม่แรงมากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นนะอันนี้เดานะ <laughs> เออมันก็ต้องมีเดากันบ้างนะ นี่โอ้โหโอ้โห ดึงแรงมาขึ้นมาดูเลยเพื่อนนะนะ สามตัวแล้วกันนะดึงขนาดนี้เนี่ยนะ เบ็ดติดเบ็ดติด เอ๊ะไม่ต้องวัด เข้าแน่นอน นี่ กี่ตัวกี่ตัว อ่าลุ้นหน่อยสิ อืม เป็นไง ทายแม่นเพื่อนนะ สามตัวนะเห็นไหม โอ้โห นะ สามตัว ข้างตะเภาหมดเลยนะครับนะ โอ้โหอย่างนี้เรียบร้อยนะปลาอื่นไม่ทันกินนะเพราะว่าข้างตะเภาเยอะนะครับนะ ขึ้นทุกรอบนะเข้าทุกรอบเลยข้างตะเภานะ มีตัวเป็นโดนนะซาบิกินะลองเอามาเล่นดูเพื่อนนะ เดี๋ยวปลดเจ้าสามตัวนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวลองเช็คคันนี้หน่อยเพื่อนนะ ทำไมคันมันสั่นดิ๊กดิ๊กดิ๊กไม่หยุดเลยนะเหมือนปลาเข้าหรือลมตีดูหน่อย เอ้ย เหมือนมีปลานะ แต่ว่า เอ๊ะมันไม่ดิ้นเลย ใช่ละ เหยื่อหมดละ ไม่มีเพื่อนนะฟาว โอ้โห ลมนี่เอง ยังไม่มีปลาต่อนะเหยื่อยังไม่หมดเลย รู้สึกว่าจะมีปลาเข้าด้วยนะ เข้าไม่เข้าไม่รู้อะไม้นี้กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวหาตัวช่วยก่อนนะมาน้องมาร์ท น้องมาร์ทช่วยหน่อยเร็ว มือวางอันดับหนึ่งนะครับเอาขึ้นมาเลยเออสุดยอดนี่
หมุนเข้าหมุนกลับอีก
อ่าหมุนไปเลย ถ้าปลาอยู่มันก็อยู่โอ้โหได้ได้เนี่ยได้นะเออ
ได้ได้ได้พี่
<laughs> ลีลาได้นะเออ เป็นไงลุ้นหน่อยนะ มาสักแต้มนะ
มันจะมามาพี่มามา
เฮ้ย เห็นแล้วเนี่ย เข้าแล้วเนี่ยอุ้ย
อุ้ยหลายตัวเลยพี่
นี่ สองแต้มทีเดียวคิดดูโอ้เพื่อนเป็นไง
สอง
หมานะโอ้สุดยอดสุดยอด <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผม
โอ้อ่ามา ส่งไม้ต่อฮะนะ แซวน้องเล่นนะให้น้องมาช่วยวัดนะน้องมานั่งเป็นเพื่อน <laughs> นี่นะเพื่อนนะเป็น ข้างตะเภานะ ดู สองแต้มนะซาบิกิเกี่ยวกุ้งนะครับนะ ก็วันนี้น่าจะพอแค่นี้เพื่อนนะไม่ไหวละ <laughs> น้ำลงแล้วแล้วก็เงียบแล้วนะมีแต่ปลาเล็กเข้านะครับนะ